สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอสูตรสองตัวล่างนะครับ เป็นสองตัวล่างตรง สิบหก ชุดนะครับ วิธีคิดนะครับ เราจะใช้หลักสิบบนนะครับ บวกด้วยสี่คงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่หนึ่ง บวกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สองนะครับ บวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สาม และบวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สี่นะครับ หลักหน่วยนะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับ บวกด้วยสามคงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วบวกด้วยสอง เด่นตัวที่สองนะครับ แล้วบวกเพิ่มอีกสองเป็นเด่นตัวที่สามครับ บวกเพิ่มอีกสี่เป็นเด่นตัวที่สี่นะครับ ได้สูตรละสี่ตัวนะครับ หลักสิบก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หลักหน่วยได้แปด ศูนย์ สอง สี่นะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออกหนึ่ง สี่นะครับ สูตรเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่ง สี่นะครับ งวดต่อมานะครับ หลักสิบเราได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักหน่วยเราได้เก้า หนึ่ง สาม ห้านะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออกสี่ ห้านะครับ งวดต่อมาครับ หลักสิบเราได้หนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนเดิมนะครับ หลักหน่วยเราได้ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออกหนึ่ง เจ็ดนะครับ งวดต่อมาครับ หลักสิบได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หลักหน่วยได้เก้า หนึ่ง สาม ห้านะครับ ผลรางวัลออกสอง เก้านะครับ งวดต่อมาครับ หลักสิบเราได้ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ หลักหน่วยเราได้ศูนย์สองสี่หก ผลรางวัลออกเจ็ดศูนย์นะครับ มาดูงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมกันนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสิบบนคือเลขสองนะครับนำสองบวกสี่นะครับ ได้หก หกบวกเพิ่มหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักแสนได้คือเลขห้านะครับ ห้าบวกสามเป็นแปดนะครับ แปดบวกสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวก สี่ สองบวกสองเป็นสี่นะครับ จับคู่หกแปด หกศูนย์ หกสอง หกสี่ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แปดแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ นะครับ จำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ